สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะที่ช่อง YouTube Nancy ที่ดินสวยค่ะ วันนี้เช้าวันศุกร์นะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ที่นครนายก 21 องศาค่ะ อันนี้คือปลายหนาวแล้วนะแปลกเลยอะค่ะ ที่นี่เย็นสบายสุดๆเลยค่ะ วันนี้แนนซี่พามาชมโครงการที่เดิมอีกนะคะ เหมือนเดิมจ้ะแนนซี่ยังประจำการอยู่ที่ดิวันเล่นะคะ ตั้งอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โอ้ยเช้านี้มาสูดโอโซนทำไมบรรยากาศมันดีแบบนี้ เมื่อเช้ามาที่นี่ปุ๊บจิบกาแฟสบายสุดๆเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะทุกท่าน พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้วเนาะ มาจ้ะเหลืออีกไม่กี่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะวิตายเหมือนหาเสียงยังไงก็ไม่รู้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านมาที่นี่จังเลยอะค่ะ ที่ดิวันเล่นะคะ เราเหลือ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะคือ A นะคะ ฝั่ง A เนี่ยจะมีทั้งหมด 13 แปลงอยู่ด้านซ้ายมือ ฝั่ง B จะมีทั้งหมด 15 แปลง รวมๆก็ 28 แปลงค่ะ พื้นที่ 17 ไร่ 300 ตารางวานะคะ ที่นี่ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม และที่สำคัญที่นี่มันสวยจริงๆ ดูสิคะความสวยงามของขุนเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาไม้พลวง เขาทุเรียน เขาพระแล้วก็เขาใหญ่นะคะ ตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะที่นี่ถ้าใครมองหาเขาวิวทิวเขาที่สวยงาม คือมันใกล้มากอะค่ะ มองเห็นแล้วแบบ เย็นสบายโล่ง และที่นี่ฮวงจุ้ยดีมากเลยนะคะเพราะด้านหลังของเราก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยปรือใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นภูเขา ดูสิคะ ตอนนี้เขียวขจีเลยค่ะ เพราะว่าฝนลงได้ไม่กี่ฝนเองนะคะ ก่อนหน้านั้น แล้วดูสิคะความเขียวความสวยงามอะค่ะมีให้ ชมตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนก็อยู่แบบนี้ค่ะแนนซี่อยากให้ทุกท่านมาจับจองเป็นเจ้าของจังเลยอ่ะเพราะที่นี่ราคาเบาสบายๆไม่แพงนะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ 7,575 บาทเอง ของเราเริ่มต้นที่ 200 ตารางวานะคะ ดูสิคะ คือแบบอยู่ที่นี่มันสุดๆมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาดูนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศจริง บางคนบอกว่าอู้ที่ลงเพจไปที่ลงตามกลุ่มไปทำไมมันเหมือนภาพวาดไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้ของจริงค่ะ ของจริงสดๆจากหน้าแปลงเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วแนนซี่อยากจะให้ดูแปลง A3 นะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ รอให้ทุกท่านมาจับจองเป็นเจ้าของนะ รีบๆมา แนนซี่จะปล่อยแล้วนะ เนี่ยค่ะ A3 บนเนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ อยากให้ทุกท่านมาจับจองจังเลยอะค่ะ ความกว้างของนางเหรอคะ 21 จ้า สวยที่สุดเลยนะคะ ความลึก 35.5 นะจ๊ะ ดูสิคะแปลงนี้ รอให้ท่านมาเป็นเจ้าของนะ มาทำบ้านเล็กๆ บ้านพักตากอากาศ หรือไม่ก็เอามาลงทุน คือลงทุนที่ดินน่ะ ยังไงยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้ว คำว่าที่ดินมีแต่เพิ่มไม่มีลดแน่นอนค่ะ มาแล้วนางสวยมากดูสิ สวยงามอร่ามแท้ อันนี้ A3 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเนี่ยค่ะ A3 เบาๆเอง เริ่มต้นที่ล้านต้นๆไม่แพง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะลงทุนนะคะ อยากให้มาลงทุนกับที่ดินจังเลยอะค่ะ ลงทุนบิตคอยน์ลงทุนนี่นู่นนั่น มันมีแต่ลงนะคะ แต่ที่ดินขึ้นตลอดเวลาแน่นอนจ้ะ โอเคตามมานะคะ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็จะเป็น B นะคะ B ก็เหลือไม่กี่แปลงแล้ว รีบๆเลยนะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของ ถ้าจ่ายสดเราลดเพิ่มที่หน้างานหน้าแปลงอีกนะคะ ถ้าผ่อนเราก็มีถมที่ให้ฟรี เงินสดเราถมที่ให้ฟรีเช่นกันค่ะ เราจะถมให้เสมอระดับถนนเลยนะคะ การถมที่ที่นครนายกบางท่านบอกโอ๊ยถมที่ถูกไม่เลยค่ะ ถมที่แพงนะคะ แล้วที่นี่การจะถมที่สักครั้งหนึ่งก็ต้องรอรอรอ แต่เราอยู่ที่นี่แป๊บเดียวค่ะ เราจัดให้เต็มเลย เพราะเราสามารถ contract กับบ่อดินแมคโครเราจัดสรรให้คุณเรียบร้อยนะคะ ที่นี่โฉนดพร้อมโอนแล้วนะจ๊ะโฉนดครุฑแดงนะ พร้อมโอนแล้วนะ รีบๆมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะแนนซี่รออยู่ที่แปลงนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์แนนซี่อยู่ที่นี่ประจำการที่นี่นะคะ ทีมเซลล์เราพร้อมที่จะบริการ พร้อมที่จะตอบคำถามทุกท่านนะคะ มาเลยจ้ะถ้ามาไม่ถูกรบกวนโทรหาแนนซี่นะคะ ที่เบอร์ 097 260 1264 แล้วรบกวนไป Subscribe ให้แนนซี่ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube แนนซี่ที่ดินสวย แล้วก็ follow เพจแนนซี่ด้วยนะคะ ที่แนนซี่ที่ดินสวยเช่นกันค่ะ เพราะว่าแนนซี่ที่ดินสวยเรามีที่สวยๆติดวิวทิวเขาแบบนี้นะคะ มอบให้ทุกท่านมาดูมาชมมาเป็นเจ้าของนะคะ อยากให้มาค่ะ แล้วเจอกันที่แปลงนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามแนนซี่นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวแนนซี่จะพาไปชมโครงการใหม่อีกนะคะ เพราะเรามีเรื่อยๆจ้ะของเรามันสวยอยู่แล้ว การันตีด้วยแนนซี่ที่ดินสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ